โอเคครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผม Lumiair นะครับ ก็ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ สาม วันได้เนาะ ในวันนี้เราจะกลับมา run กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการทำคลิปนะ ก็ในวันนี้เนี่ยผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะครับ เป็นเกมแนว Toilet เนาะคนดู เป็นแบบว่าคล้ายๆ Pet Sim นะ มันก็เหมือนแบบว่าให้เราเปิดไข่แล้วก็ตีเก็บเหรียญนะครับ แต่มันเป็นแนวธีมอ่า Toilet นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นโถส้วมตัวนี้เนาะ <laughs> คอยาวๆนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไอใส่สูทนะคนดูนะ เราสามารถกด Q เพื่อเป็นนี่ได้นะครับผมนี่ขี่แบบว่าสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วเราก็ไปสุ่มตรงนี้ได้เนาะ เหมือนจะให้เรามาสุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะก็จะใช้ค่าเงินประมาณนี้นะครับคุณดูนะ มีโอกาสตามเปอร์เซ็นต์ที่เราสุ่มได้นะครับ ขออนุญาตสุ่มโชว์ไปหนึ่งสักทีหนึ่ง นะครับผม จัดไป โอ้นี่มีแอนิเมชันในการสุ่มด้วยนะ โอ้โห โคตรเกลือได้อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เกลือจัด โอ้โห my gosh อ่า มาแล้ว อันนี้ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถกดใส่ได้หน้านี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค มี quest ที่ทำอ๋อ นี่ไง พอเราทำ quest เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้อ่า item ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเคเนาะ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ นี่นะ มีพวกเติม Robux อะไรอย่างนี้ ก็มัน ยู ไอ สวยงามใช้ได้เลยนะครับ มี trade ด้วยนะคนดูเนี่ยนะ ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับ มีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็น ที วี Spider นะครับ หรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะ แล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับ หรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมี Pet Simulator นะครับ ที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ แล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะ เว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองตีกันดูสักหน่อยนะคนดูนะ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเหมือนแบบค่าเงินนะ ให้แบบว่ามอนจะตีหรือเปล่า นี่ไงมอนตีสามตัว ปักปักปัก โอเค ได้ตังค์อยู่นะ อุ้ยตีโคตรเร็วเลยอ่ะ ก็ด่านต่อไปเนี่ยเราใช้อ่าสองร้อยห้าสิบในการปลดล็อกนะ นะครับ เดี๋ยวว่าเราจะไปด่านต่อไปกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมมีสองร้อยห้าสิบแล้วนะคนดู เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ จัดไป อ่า ใช้ในการปลดล็อก อุ้ย โอ้โห ไปด่านต่อไปปุ๊บเด้งมาเลยนะครับผม อุ้ย โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าให้เราอัปเกรดใช่ไหมอันนี้ อ๋อ นี่ไงมีสุ่มไข่ตรงนี้ นะครับ อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นด้านต่อไปไปเรื่อยๆนะคนดูนะ อันนี้คืออะไรครับ อ๋อเป็นเหมือนพวก stat นะ เพิ่มตัวละครใช่ไหมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มเอ่อไข่นะตอนที่เราสุ่มนั่นเองเนาะ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นวิ่งเร็วนะอันนี้สำคัญนะครับเพิ่มตัวละครเราซื้อกันเลย นะครับไข่อีกซื้ออีกอันหนึ่งอ๋อมันแล้วแต่ด่านนี่ว่าก็คือมันไม่สามารถซื้อได้หมดเลยใช่ไหมโอเค อ่าเสร็จ quest อีก quest หนึ่งแล้วนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเอ่อต่อไปเราไปเอ่อลองสุ่มไข่ดูนะดูที่ไข่เท่าไหร่อ๋อสามสิบห้าเหมือนเดิมโอ้ฟองเหมือนเดิมนี่หว่าอ๋อนี่ไงเป็น ขั้นต่อไปนะอันนี้มันต้องเติมหรือเปล่านี่ อันนี้ใช้เจ็ดสิบนะคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มซะหน่อย เดี๋ยวเราลองกับโถส้วมยักษ์ดูนะคนดูไหวหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเรากดตีได้ด้วยนะนี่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  แล้วกดเอ่อตีเพื่อช่วยในการโจมตีได้นะครับ แล้วก็จะมีไดมง diamond ด้วยนะ นี่ตรงนี้ โอเคสวย ต่อไปเนี่ยใช้เอ่อห้าร้อยนะคุณดู ในการผ่านด่านนะครับอ๋อนี่ไงมีเอ่อเวลา มีกองขวัญตามเวลาด้วยนะคล้ายๆเอ่อเกมเกมหนึ่งนะครับผม <laughs> กองของขวัญตามเวลา <laughs> คล้ายๆเกมเกมหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้แล้วมันแบบมันน่าคุ้นๆมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอ่อในส่วนของเอ่อ สุ่มตัวซะหน่อยนะครับ อันนี้ใช้เจ็ดสิบเพชรหรือเปล่าอันนี้ อ๋อใช้เป็นเงินเนาะคนดูอ่าร้อยสี่สิบเปิดไปเลยสองฟอง ดูดีได้แหละ ปั๊บ โอ้โหเป็นตัวหน้าโถส้วมนะครับสองตัวนะโอ้โหเจ็ดสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเราสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้แบบว่าตัวจะได้ตึงๆนะ จัดมาเลยอุ้ยอะไรเนี่ย คอยาวๆ <laughs> เราได้คอยาวๆมานะคนดูอะไรวะหน้า ได้คอยาวๆมานะครับเอาออกไงวะเอาตัวออกไง อ๋อนี่ไง แล้วก็จะเลือกในส่วนของตัวที่มี damage เยอะที่สุดนะครับก็คือคอยาวๆกับ โถส้วมนะคนดูนี่นะแล้วก็ใส่ได้สี่ตัวนี่ตัวละครประมาณนี้นะครับดูปั่นๆยังไงไม่รู้เนี่ยมันขี่เรือหรือเปล่าวะเนี่ยมันน่าจะขี่เรือนะคนดูอันนี้ อันนี้อยู่ในโถส้วมนะครับผมโคตรเท่เลยว่ะ นี่นี่เราก็เก็บซากไปนะครับ ไล่เก็บไล่เก็บไปเนาะ โอเคอันนี้เป็นโถส้วมยักษ์ ต่อไปเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยนะเราก็เก็บเงินไปก่อนแล้วกัน เหมือนเออเกมนี้เนี่ยมันจะมีบอสด้วยนะคุณดูมันผมไปคุ้นๆเหมือนไปเจอผ่านๆมาเนาะ อ่าเราปลดล็อกด่านต่อไปได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคุณดูจัดไป โอเคนะครับตอนนี้เรามาด่านต่อไปแล้วเนาะในด่านนี้เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยนี่นะครับเราจะเข้าไปตีบอสกันแล้วนะแต่เราต้องฟาร์มตังก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มตังกันก่อนนะ อันนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้สองร้อยนะคนดูอันนี้ใช้เอ่อ ตู้ไหนมันโหดกว่ากันวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เหรออันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงอันนี้เรียงตามระดับใช่ไหมอ๋ออันนี้ตึงสุดโอเคใช้สองร้อย เดี๋ยวเราฟาร์มอาหารได้สองร้อยละมาเดี๋ยวเราลองสักหนึ่งฟองดูนะครับ อ่าได้อะไรเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคนดูนะ damage เท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยสิบ damage สิบเลยนะเดี๋ยวเราวางอ่าเรียบร้อยจัดไป damage สิบเลยนะคนดูบอกเลยว่าตึงจัดนะครับตึงจริงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มก่อน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มแล้วก็ไปสุ่มตุงสุ่มตัวซะหน่อยนะคนดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มต่อเพื่อให้เรานั้นจะไปปลดล็อกด่านต่อไปนะคนดูนะ โอเคครับผมคนดูตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณพันกว่านะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลัดเริ่มจากอ่าสองอันเลยดีกว่าจัดไปจังหวะนี้ ได้อะไรหรือเปล่าอันนี้ ขอแบบตัวดีๆอุ้ยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสู้อันนี้ไม่ได้วะอันนี้มัน เมื่อไหร่เราจะได้แบบว่าพวก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ขอแบบดีๆเว้ย จัดไปอุ้ยได้เป็นหัวเขียวเอ๊ะตัวซ้ำหรือเปล่าวะอันนี้ไม่รู้นะคุณดูโอเคได้อีกตาหนึ่งนะครับ จัดไปฟรัฟ โอ้โหได้โคตรเกลือโอเคเดี๋ยวมาดูตัวหน่อยนะครับหัวเขียวเนี่ย damage เนี่ยอยู่ที่แปดนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับอุ้ยแต่นี่ดีกว่านะไอตัว Skibidi ดบดบนะครับ damage อยู่ที่สิบเลยนะครับผม จัดไปนะตอนนี้เราก็ไล่ฟาร์มเงินกันต่อเลยละกันนะครับแบบชิลๆนะ นี่นะครับผมแล้วก็จะฟาร์มจากเจ้าโถส้วมใหญ่นะน่าจะได้เงินดีนะครับนี่ดีกว่านี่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  อันนี้น่าจะดีนะผมว่า อ่า ได้แล้วเนี่ยเปิดไปได้ยังวะยังไม่ได้เนาะ แล้วถ้าเพชรอะเพชรได้เท่าไหร่ เพชรก็จะได้ตาละเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยก็ได้เยอะอยู่ก็พอได้อ๋อผมเปิดคูณไว้หรือเปล่าอันนี้ คูณหนึ่งใช่ไหม เปิดคูณหนึ่งไว้นะก็เลยแบบไปได้ง่าย นะครับเฮ้ยนี่กล่องโอเคได้กล่องแล้วอ่าเปิดกล่องได้แล้วนะครับได้อะไรมาก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปล่าบอสกันดีกว่านะครับ go พันสี่มาแล้วนะครับคนดูนี่อ้าวบอสอยู่ไหนวะ อ้าวบอสไปไหนอะ อ้าวโอ้ยมาแล้ว ว้าว <laughs> โอเคเลือดบอสเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบนะครับคนดูนะเดี๋ยวเราแบบว่าลองฆ่ากันดูเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราลองฆ่ากันดูเลยดีกว่านะครับจัดไป ได้ไหมเนี่ย ไหวอยู่นะ โอ้บอสต้นเกมไม่ค่อยเก่งเลยนะ ยังไหวอยู่นะครับเป็นปีกออกมาเลยเฮ้ยอะไรนะอุ้ยมีโล่ด้วยเหรอเฮ้ย บอสมีโล่ด้วยว่ะคนดูจัดไปตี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  มาดีมึงก็มาดีครับอืม โอ้ยมาแล้วว่ะคนดูไหวชิวไหวชิวอุ้ยเงินโคตรเยอะเงินโคตรเยอะเก็บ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  เฮ้ยเงินโคตรเยอะเลยว่ะเก็บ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 อ่า ตอนนี้ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีอะไรให้เราสุ่มไหมไม่มีเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปอ่า world ต่อไปได้ไหมอ่ะ อ่าใช้พันห้านะ ไปเลยว้าวตอนนี้ก็มาถึง world เออเออ เอานี่เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ด่านใหม่แล้วใช่ไหม เอาดีนี่กูอยู่ด่านใหม่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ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  อ่ะแล้วผมจะกลับไปด่านนั้นนั้นยังไงวะ ทิพพลาดแล้วกูก็ เอา ซวย เราจะไปยังไงวะคนดู โอเคครับเหมือนผมจะได้กุญแจอะไรมาไม่รู้นะคนดูนะนี่นะครับเป็นดอกอันนี้เนาะเดี๋ยวเราลองมาสุ่มเจ้าตัวนี้ดูนะครับเห็นว่ามันน่าจะใช้กุญแจเหมือนกันนะน่าจะเป็นอันนี้นะครับเหมือนจะได้ของตามนี้เนาะ ตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับเป็นเหมือนเอ่อตัวละครนะเดี๋ยวเราลองกดดู สักที นะครับ โอเคได้ไดมอนด์นะคนดูนะ โอเคอันนี้คืออะไร อ๋อหมดแล้วเนาะหมดแล้ว โอเค อุ้ยคนดูวันนี้ใช้หกร้อยนะคนดูนะ ใช้หกร้อยเรามาสุ่มกันดูนะครับว่าจะได้อุ้ยพันสองเลยเหรอ <laughs> สองฟองนะครับเนาะ ดูดิว่าจะได้อะไร เฮ้ยได้เป็นแมงมุมนะคนดูแมงมุมโหดไหมวะ มันก็น่าจะโหดตามที่แบบว่าเออเราผ่านด่านนั่นเองเนาะ แมงมุมเนี่ยเวลสิบสามนะครับเนาะผมสุ่มได้ตัวเดียวเหรอ อ๋อได้แมงมุมแดงมานะครับแต่ก็ ค่าพลังเนี่ยก็เท่าเจ้าตัวนี้เลยเนาะอันนี้ก็ล็อกไว้นะครับ แล้วก็น่าจะไปเป็นด่านเรื่อยๆนะก็ฟาร์มตังฟาร์มอะไรนะคนดูโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็เป็นแบบที่เล่นเพลินพอสมควรนะครับเพราะว่าคนที่ชอบแนว toilet เนี่ยผมมองว่าน่าจะชอบนะครับแล้วก็ผมก็ชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เล่นเพลินดีนะโอเคยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอาจจะมี อี พี สอง หรือ อี พี ไปเรื่อยๆนะก็เกมนี้เนี่ยก็สนุกใช้ได้นะครับใครที่อยากเล่นก็ลองไปเล่นกันดูได้เนาะเป็นเกมแนว Toilet นั่นเองนะโอเคในคลิปนี้ไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ